รีวิวรถงบไม่เกิน สองแสน หรือรถที่ผมจัดโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันที่หนึ่งกันเลยนะครับครับพบกับผมบริษัท CNP Tractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก็มีอีกร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับผม ด้านในยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับครับผมสำหรับคันแรกนะครับจะเป็นรถขุดแบรนด์ของยันมา วาย บี สามศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับเครื่องดีเซลยันมาสามสูบนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับใบมีดดันเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับผมสำหรับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะเหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่สองนะครับเป็นรถขุดของโคมัสึ พี ซี สิบ หก ตู้เก๋งแท็กเหล็กนะครับผมสำหรับคันนี้ มีใบมีดดันนะครับบุ้งกีแบบตักนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับในตู้เก๋งสวยๆเลยนะครับภายใน ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของโคมัสึสามสูบนะครับผม ครับสำหรับคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่สามกันเลยนะครับจะเป็นรถขุดแบรนด์ของคูโบต้า เค เอช ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันเครื่องคูโบต้าสามสูบนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัทเราจัดเก็บเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็ต่อมาคันที่สี่นะครับฮานิกนะครับผม เครื่องจะเป็นเครื่องของมิตซูสี่สูบนะครับแท็กเหล็กใหม่นะครับมีใบมีดดันนะครับผมมุ่งกีสวยๆเลยนะครับผมครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น เอ่อเดี๋ยว ขอดูปั๊มก่อนนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นฮานิก เอ็น สองร้อยขีดสองปั๊มนิ้วแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมครับผมสำหรับคันนี้ผมก็ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับแท็กเหล็กใหม่แล้วด้วยด้วยนะครับผม ต่อมาคันที่สี่นะครับผมจะเป็นรถขุดแบรนด์ของยันมา บี สาม ยู นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับสีเหลืองเลยขออภัยครับคันที่ห้านะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันครับบูมแบบพิเศษนะครับบูมสไลด์สามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของยันมาสามสูบนะครับผม น้ำหนักรวมอยู่ที่สามตันนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ผมยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะอยู่นะครับผมจากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแส เก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองเลยเลยนะครับผมจัดโปรโมชั่นให้ไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาคันที่ หก นะครับ จะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ พี ซี สิบสอง ยู ยู นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของโคมัสึสามสูบแท็กยางมีใบมีดดันนะครับ บูมสไลด์เช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ สามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับ ยกได้สูงนะครับสำหรับพวกบูมสไลด์นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็คือคันที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่เช่นเดียวกันนะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้จะเหลือเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นทุกคันเลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสาม นะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมก็จากคันนี้นะครับโคมัสึ พี ซี ยี่สิบแปด ยู ยู นะครับแท็กยางสภาพสวยนะมีไม้มีดดันนะบุ้งกีสวยๆเลยนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องโคมัสึสามสูบนะครับบูมสไลด์บนนะครับผมสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยและสามารถยกสูงได้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับตัวนี้ครับเวลาสวิงตัวจะอ่าจะจะเป็นตูดท้ายสั้นแล้วนะครับผมไม่พ้นแท็กนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จากราคาปกติจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้ผมจัดให้เลยเหลือเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมสำหรับของแถมก็จะมีชุดนี้ให้กับทุกคันเลยนะครับคันละหนึ่งรางวัลนะครับ ก็จะมีประแจนะครับ แล้วก็ตัวอัดจระบีครับผมสำหรับรางวัลพิเศษของเราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมี นี่นะครับผมเครื่องสูบน้ำหนึ่งสองสามสี่นะครับผมเครื่องสูบน้ำสี่ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องปั่นไฟได้สูบน้ำเหมือนกันนะครับผมสูบน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเลยนะครับผมแล้วก็มีไดโวที่เป่านะครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ารางวัลเช่นเดียวกันนะครับ